สวัสดีครับ มื้อนี้มาสอนวิธีไอ้ ลกกล้าถอนกล้าเนาะครับผม สำหรับไอ้คนที่ขอมาเนาะครับ บอกว่าให้รีวิวไอ้ลกกล้าให้เบิ่งเนี่ยว่าลกลักษณะแบบใดนะครับผม สำหรับไอ้พื้นที่ น้ำที่มีน้ำขังอยู่นะครับผม มาครับผมมาเบิ่งง่ายๆเลยครับ มันมีบ่หลายขั้นตอนครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งขาเขาครับผม เพื่อความมั่นคงต้องยืนให้มั่นคงนะครับผมโยกหน้าโยกหลัง ไปทางซ้ายไปทางขวามันต้องแน่นแน่นนะครับผมเพื่อที่เขาสิบ่ได้ล้มนะครับเพราะว่ามันต้องใส่แห้งดึงนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ สำหรับผมนี่ถนัดมือขวานะครับใส่มือขวาจับไปก่อนปุ๊บ ประมาณสัก สามสี่ต้นเพราะว่าไอ้ ก้าเขาไอ้ข้อข้อก้าเขาบ่บ่แข็งแรงนะมันสิขาดง่ายเขาบ่ต้องดึงหลายครับผมดึงสักสามสี่ต้นก่อนนะครับ นะครับผม ขั้นตอนแรกมือขวาจับปุ๊บประมาณกลางต้นนะครับ ขั้นตอนที่สองมือที่ซ้ายจับ เอาใกล้ใกล้หากใกล้หากที่สุดเลยครับผม แล้วก็ดึงลากไปมาเลยครับ ดึงลากเด้อครับบ่แม่นว่าดึงตรงๆเลย เขาต้องดึงลากนะครับผมเพราะว่าเพื่อบ่ให้ มวยขี้ดินมันติดลายบันไดนะครับผมนี่เห็นไหมครับ ปึ๊บ หัวมันที่บ่ติดนะครับ เห็นไหมครับ เขาต้องดึงลากครับ ดึงแบบแบบ แบบสไลด์นะครับผมดึงสไลด์บ่แม่นว่าดึงตรงนะครับดึงดึงสไลด์นะครับ เพื่อบ่ให้ดินมัน เพื่อบ่ให้ดินมันไหนติดติดไอ้หากหรือว่าให้ข้อก้ามันขาดนะครับผม มาเบิ่งครับผม หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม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  เขาต้องใส่แห้งทั้งมือซ้ายทั้งมือขวาด้วยครับให้พร้อมพร้อมเพียงกันนะครับเพื่อบ่ให้ก้าเขาขาดนะครับดึงมาลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ บัดนี้ ดึงจากไอ้ก้าเขาเต็มมือแล้วนะครับผม เพราะว่าบางอันมันก็มีขี้ตมติด เขาก็ต้องเอามาตีแบบนี้ครับผมตีใส่ไม้นะครับ เห็นไหมครับ ตีอย่าไปตีแห้งนะครับผม ตีเพื่อพอให้ขี้ดินออกครับผมถ้าสำหรับคนที่มุ้ยไม่แบบนี้ครับ สำหรับคนไม่ใส่ใส่ตีนก็ได้ครับผมนี่บ่ตีนเตะเอา ไปก็ระวังแบบคนข้างๆนั่นเด้อครับเดี๋ยวไปเตะใส่หัวเขาเขาด่าแล้วได้ครับผม เห็นไหมครับ มันก็อยู่ประมาณนี้เนาะครับผมเห็นบ่ กล้าเขาก็สิบ่บ่ขาดนะผมครับ ข้อกล้าก็สิบ่หักพร้อม อันนี้ก็สามารถดำได้เลยครับผมนี่ เห็นบ่ครับ ขี้ดินก็สิบ่ติดพร้อมง่ายง่ายต่อการดำพร้อมนะครับ ปึ๊บจับออกมาง่ายง่ายครับ มาครับผมมาเบิ่งไอ้วิธีไอ้มัดก้ามาเนี่ยครับผมง่ายๆให้กันมัดก้ากันเลยครับผม มาครับผมเริ่มเลย บัดนี้มาเบิ่งวิธีไอ้มัดก้าด้วยครับผม มัดกล้าเบื้องต้นจับกล้ามาก่อนครับผม เอาให้มันลงให้มันเสมอก่อนนะครับ <coughs> เห็นไหมครับ เห็นบ่ <coughs> ถ้ามีเศษมียังเขาก็ดึงออกนะครับ ให้กล้าเขาเสมอนะครับ เพื่อเวลาเขาเขาไปดึงดำมันจังสิง่ายและสะดวกครับผม มันจังสิบ่เสียเวลาเขาเนาะครับ วางครับผม สำหรับไอ้ คนที่กำน้อยก็ใส่สักสองสามกำมือนะครับผมสำหรับคนที่กำใหญ่ก็ ใส่ประมาณสองกำนะครับพอดีเขาอุ้มได้นะครับผม เห็นไหมมัดแรกไปแล้วครับผม มัดที่สองมาวันนี้ครับ มา ขี้ขี้เศษไอ้พวก หากก้าพวกอย่างที่มันบ่ใส่งานเขาเอาออกให้เบิดเลยครับผม เห็นไหมประมาณนี้เนาะครับ ทบให้มันเสมอ จับตอกมาครับผม ตอกตอกใส่เส้นเดียวได้ครับผม จับมาปุ๊บ เอาให้มันพอดี ประมาณพอดีเนาะครับผม อย่าไปเอาสูงหลายอย่าเอาต่ำหลายเนาะครับผมให้มันประมาณพอดีว่าเขาตัดออกแล้วมันพอดีดำนะครับผม จับมาลักษณะนี้ได้ครับ ทำใกล้ได้ครับผม เห็นไหมครับ จับมา ห้องขาเอาเพื่อ เพื่อให้มันแน่นกว่าเก่านะครับเห็นไหมครับจับมาสิ มือมือนิ้วนิ้วซี่กับนิ้วโป้งครับผม บีบเข้าหากัน ใส่มือขวาหมุนมานี่ครับ เห็นไหมครับ หมุนให้มันแน่นนะครับผม จักรอบสองรอบ ถ้าบ่แน่นก็ย่านแน่นก็เสียบเข้าอีกรอบนึงก็ได้ครับ นี่ครับผมก็จะเป็นก้าลักษณะประมาณนี้เนาะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมมัดหนึ่ง ถ้าจ้างลกกับประมาณมัดละสองสามบาทนะครับผมบางที่ก็สี่บาทครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์นะครับผมเนอะหรือกดไลค์ให้น้ำหน่อยครับ หรือกดกระดิ่งให้น้ำพร้อมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เพียงสำนี้แล้วเนาะครับสวัสดีครับ